ได้ยังวะ
ไอเนี่ยเอียงกระเป๋าได้เลย
เดินกลับรถไปดิ
อันนี้สาเหตุเกิดมาจาก ล้มนะคะเมื่อกี้ อันนี้ไม่ เรียกว่าล้มแปะได้ไหมไม่ได้สิล้มขึ้นโค้ง ล้มจนกระเป๋าเอียงแค่เหมือนล้มล้อชี้ฟ้าเลยนะเมื่อกี้เนาะใช่ไหม ล้มด้วยโค้งขึ้นประมาณ45องศาโค้งแคบหักศอก ประมาณ45องศาขึ้นเขา นี่ตัวยังมีหญ้าติดอยู่เลยนะคะ ดูนะ นี่ยังมีดอกหญ้าติดตัวกันอยู่เลยนะคะนี่ คนถ่ายก็มีนะเนี่ย หญ้าติดค่ะความเสียหาย ปี๊บค่ะมุมปี๊บ แตกไปแล้วอันนี้ เนี่ยแตกหลุดไปเลย แล้วก็
เฮ้ย โอ้โหดอกหญ้าเต็ม
ใช่ค่ะกิ้งไปไกลมาก
No. เออเอาแล้วอ่ะ
ดีนะได้แคทบาร์ช่วยไว้ค่ะแคทบาร์ช่วยไว้ได้เยอะเลย เนี่ย แคทบาร์ค้ำเต็มเต็มเลยค่ะ นี่ขนาด เนี่ยแข็งนะยังเลอะยังเจ็บได้ขนาดนี้ไฟเฟย รอย ทำไมถึงล้มคะ
ใส่เกียร์วืด
บอกหน่อย ใส่เกียร์วืดกลายเป็นเกียร์ว่าง
เออ ใช่
เลยดันไม่ขึ้น
ใช่
อยู่ที่เนินสูงด้วยก็เลย ไปไม่ขึ้นแล้วก็ล้ม
ใช่
โอเคเป็นประสบการณ์ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะวิถีไบเกอร์ ยังไงก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะคะ
แล้วครับเมื่อกี้เขาเรียกเราล้มแปะ เพราะว่า
แปะลงป่าลงคลองไปนู่น
จะถอนเกียร์เป็นเกียร์หนึ่ง ดันไปเข้าเป็นเกียร์มันขามันเลยเถิดไปเกียร์ว่างก็เลย นั่นไปหน่อย
ถนนมันเอียงด้วยแล้วยกรถไม่ขึ้นนะคะพอดีเขาจอดช่วยยกไม่งั้นก็เอากันไม่ขึ้นค่ะสองคน มีอะไรนะผู้ ใจดีจอดรถช่วยยกขึ้นค่ะ ถึงได้ยกขึ้นมาได้ไม่งั้นยกกันขึ้นไม่ได้เหมือนกันค่ะ ล้มแบบหมดสภาพเลยเมื่อกี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ